วันนี้เราทุกคนกำลังเผชิญกับวิกฤตโครงสร้างประชากรที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น เด็กเกิดน้อยลง และวิกฤตสภาพภูมิอากาศภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น
วิกฤตซ้อนวิกฤตครั้งนี้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเราทุกคน
เรามาร่วมกันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการหาทางออกไปด้วยกัน ที่งาน SDx สองพันยี่สิบห้า
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน Social Development Expo สองพันยี่สิบห้า หรือ SDx สองพันยี่สิบห้า ด้วยแนวคิด Demographic and Climate Crisis วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ภายในงานพบกับกิจกรรมดีๆ มากมายครับ อาทิการประชุมระดับอาเซียน การประชุมในรูปแบบ World Cafe เวทีวิชาการระดับนานาชาติ Marketplace จำหน่ายสินค้าจากกลุ่มเปราะบางและภาคีเครือข่าย พร้อมทั้งมินิเวิร์กช็อปรวมไปถึง pavilion นิทรรศการสาระน่ารู้อีกมากมายครับ
อย่าพลาดงานเดียวครบ จบทุกมิติของการพัฒนาสังคม
แล้วพบกันในงาน SDx สองพันยี่สิบห้า นะครับ